มันมีมิจฉาชีพที่ เอามูลนิธิไปหลอกคนอื่นค่ะ โดยการที่อ้างมูลนิธิว่า คืออ้างว่าถ้าคือผมอ่ะไม่ใช่คนหลอกลวงไม่ใช่มิจฉาชีพนะไม่เชื่อคุณก็บริจาคให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีได้เลย แล้วมันก็เอาเบอร์บัญชีผมไปใส่ ทางนั้นเขาก็เชื่อใจเขาโอนมาอ่ะเข้าบัญชีคุณบุ๋มปนัดดาแล้วเนี่ยเป็นการทำความดีร่วมกันนะ จากนั้นคุณก็เข้ากลุ่มไลน์เพื่อที่จะไปร่วมลงทุนหรืออะไรก็ตาม หรือจะซื้อของหรืออะไรก็ตาม พอโดนหลอกจนเขาหมดตัว เขาก็ต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ผลปรากฏว่าทางตำรวจก็เลยต้องจัดการ โดยการที่อายัดเงินทุกบาทของมูลนิธิ ไม่พอ เขาก็เลยดูตามเลขบัตรประชาชน ดูตามเลขบัตรประชาชน ก็เลยอายัดทุกบัญชี ของมูลนิธิเนี่ยเป็นของธนาคาร
ไลฟ์ยาวเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะเปิดใจทั้งชุดกี่เพ้าเนี่ยแหละค่ะเป็นตรุษจีนที่ปีนี้บุ๋ม ปนัดดาบอกเลยว่าไม่มีเงินโอนค่าอั่งเปาให้หลานๆแม้แต่เงินจะกินข้าวก็ไม่มีแล้วนะคะที่ห่วงหนักคือต้องชำระค่าก่อสร้างสนามเด็กเล่นที่จังหวัดสกลนครด้วยแต่ว่าเบิกจ่ายไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นบัญชีภายใต้มูลนิธิองค์กรทำดีที่ตนเป็นประธานไปจนถึงบัญชีส่วนตัวทั้งหมดเลยนะคะทุกธนาคารที่เป็นชื่อปนัดดาวงศ์ผู้ดีแม้จะเป็นคนละที่กับบัญชีองค์กรทำดีก็ตามค่ะซึ่งถูกมิจฉาชีพนำไปแอบอ้างนะคะให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินเข้ามาราว 4,800 บาทก่อนที่มิจฉาชีพจะชักจูงผู้เสียหายไปเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็มีการหลอกเงินกันนะคะจนผู้เสียหายเขาก็เข้าแจ้งความค่ะเบื้องต้นนะคะบุ๋ม ปนัดดาบอกว่าประสานกับทางตำรวจและธนาคารแล้วแต่ก็ได้รับเรื่องว่าตนเนี่ยจะต้องหอบหลักฐานต่างๆไปแสดงความบริสุทธิ์งานนี้ถึงกับเอ่ยปากว่าเหนื่อยใจนะคะเครียดมากเลยทำไมคนที่บริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรทำไมจะต้องลำบากในการประสานงานหลายฝ่ายขนาดนี้ค่ะ
แล้วพอติดต่อตอนแรกติดต่อธนาคารก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าจะอายัดทำไมไม่อายัดบัญชีเดียว ก็คือบัญชีมูลนิธิแต่ทำไมต้องมาอายัดบัญชีส่วนตัวฉันด้วย ธนาคารบอกว่า ตำรวจแจ้งมาอย่างนั้นค่ะ บุ๋มขอถามคำถามหนึ่งคือนี่คือบุ๋ม ปนัดดาเนาะ บุ๋มยังมีผู้ใหญ่เมตตาเนาะ บุ๋มยังรู้จักผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าเราเคยไปทำประชาสัมพันธ์ให้กับสแกมเมอร์เนาะ ได้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่ มีคนช่วย แต่ถ้าเป็นตาสีตาสา ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา ทำยังไงอะเพราะอะไรคุณรู้ไหม ธนาคารแจ้งว่า คุณต้องไปแจ้งกับทางตำรวจก่อน คือคุณต้องไปเจอตำรวจเขาแจ้งความอยู่นู่นเลยค่ะ ชลบุรีค่ะ คือบุ๋มมันไม่ได้โดนโดยตรง แต่เราโดนหางเลข โดยการเอาเราไปแอบอ้างเนาะ เนี่ยบุ๋มบอกว่าคุณต้องจับผู้ร้ายไม่ใช่มาจับบุ๋ม
ซึ่งทางเพจ Facebook ดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะคะก็ถือโอกาสโพสต์แจ้งเลยค่ะว่าแฟนเพจนะคะที่ถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินเข้ามูลนิธิท่านสามารถแจ้งความลงบันทึกประจำวันและส่งสลิปรวมถึงหลักฐานส่งมาในเพจบุ๋มจะตรวจสอบกับธนาคารแล้วโอนคืนให้ทำบุญควรสมัครใจไม่ใช่โดนหลอกแบบนี้อย่าแกล้งกันเลยนะคะ